สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาสวัสดีกันช่วงยามเช้าๆแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ นะครับเริ่มสิแดดออกแล้วนะพี่น้องตอนนี้เราก็อยู่นะครับถนนกลางสวนนะครับพี่น้องพวกเราก็ได้ปลูกต้นไม้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับถนนนะครับอันนี้ก็จะเป็นถนนนะพี่น้องเด้อ พาสวนเฮาเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะครับอีกฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นไม้แล้วก็เป็นคูสระนะพี่น้อง อาที่เลี้ยวเห็นไอ้สีเขียวๆนี่คือเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับนี่ เฮาย้ายมานะครับ เอามาปลูกขอบสระดินใหม่นะครับงามแห้งนะครับพี่น้องเบิ่ง หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ นี่ ปลูกขอบสระเลยนะครับ เห็นไหมพี่น้อง เทิงขึ้นไปก็ที่เป็นกล้วยนะครับเป็น ผลไม้นะครับเป็นพวกนี่แหละ ต้นไม้ผลต่างๆนะครับ แล้วลงมาอีกก็ที่เป็นนะครับไม้ยางนานะครับ ต้นแดง นะครับกำลัง เจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จากต้นน้อยนะครับก็กลายเป็นต้นใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ จังซี่แหละครับพี่น้อง ฝั่งทางนี้ก็คือกันนะครับ นั่นก็จะเป็นป่าไผ่บงหวานนะครับก็ ตายเครื่องหนึ่งเหลือเครื่องหนึ่งนะครับก็จะเอามาแซมใหม่อีกนะครับ ที่เขาปลูกลงไปใหม่นะครับพี่น้อง เขาปลูกในช่วงหน้าแล้งนะช่วงนั้นน้ำบ่ได้รดน้ำมันก็ บ่ได้เต็มไปที่ปานใดนะครับเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเอามาลงใหม่อีกนะครับ ให้มันนะครับ เต็มทุกหลุมนะครับ นี่ก็ สิเป็นทั้งหญ้าเป็นทั้งต้นไม้นะครับ พุ่นครับมึง ต้นยางนะครับ พยุง กำลังขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เพิ่งตัดหญ้าไปนะครับเริ่มโป่งไม้อีกแล้วหญ้านะครับพี่น้อง หญ้า เขาก็เอาเครื่องตัดหญ้านะครับตัด เปิดแล้วก็ตัดนะครับ บ่ซั่นมันสิขาดนะครับเพราะเขาสิเหลียวบ่เห็นถ้ามันหกหลายนะครับ พยุงนะครับก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเบิ่งเอารถพี่น้องงามแฮงนะครับหญ้าถืกดินใต้ คูสาใหม่นะครับเขียวปึ๊ดบ่ต้องใส่ปุ๋ยก็ได้นะครับ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ เวลานั้นเขาก็เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดให้งัวนะครับ ร่องยาวเติบนะครับร่องหนึ่งก็ยาวเติบเลยแหละ50 เมตรได้นะครับ นี่ครับพยุงกำลังขึ้น พยุงตัวเร็วก็ยางนานะครับ ปลูกพร้อมกันเห็นไหมพี่น้อง นี่ ยางนาก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆตัวจักหน่อยเขาก็ต้องแต่งกิ่งนะครับให้เขาสัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่งกิ่งมุกกิ่งนิดหน่อยเขานะครับนี่ กำลังขึ้นนะครับ ก็เพราะว่าผมเพิ่งลงต้นไม้ยืนต้นไปปีที่แล้วนะครับนี่ ถ้าลงพร้อมกันเบิดนะคือสิบ่ไหวหรอกครับเพราะว่าต้นไม้มันหลายพันต้นนะครับ แห้งนะครับเขาก็ต้อง ทยอยลงเป็นรอบๆรอบๆไปนะครับแล้วก็ ทยอย ไอ้แซมพวกที่ว่ามันตายไปพร้อมนะครับ ถ้าลงครั้งเดียวเนี่ยโอ้ยบ่ไหวดอกพื้นที่มันใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ลงเรื่อยๆนะครับอันนี้คือปี เฮ็ดสวนมา ปีกว่าแล้วเราถึงมาลงต้นไม้ยืนต้นนะครับของปีที่แล้วนี่ เห็นไหมพี่น้องมันก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ดินพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นดินทรายนะครับ นี่หมู่ที่ผมปลูกพร้อมสวนนะครับนี่ ต้นอันนี้นะครับ ต้นผักติ้วนะครับนี่3ต้นคิดว่าสิบ่ยั้งนะครับยังยั้งน้ำอยู่เขาก็ปลูกเล่นๆนะครับ ปลูกทดลองดินทรายนะครับผักติ้วมันก็ เริ่มโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็พยุงนะครับ ปลูกไอ้เล่นๆลองเบิ่งแต่ว่ามันบ่ตายจากต้นนะครับมันก็เลยใหญ่เขาก็เลยปล่อยไว้เลยนะครับ ข้างหลังนั่นก็จะเป็นป่าไผ่นะครับนั่น ป่าไผ่แต่ว่าก็สิเอามาลงซึ่งผมบอกว่าหั่นนะครับเพราะมันก็มีตายน้ำแน่นะครับแล้วก็ ขึ้นมาน้ำแน่นะครับช่วงนี้กำลังขึ้นแล้วนะครับ กำลังขึ้น แท่งนอนนะครับเป็นไผ่บงหวานนะครับ นี่ พี่น้องก็เหลืออยู่ประมาณ20กว่าต้นอยู่นะครับแต่ว่าก็ตายไปประมาณ10กว่าต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอามาปลูกใหม่แซมสามกันให้มันครบทุกหลุมนะครับ มันจะเป็นป่าไผ่บงหวานนะครับทีนี้กำลังขึ้นแล้วนะครับตัดหญ้าไปเรียบแล้วนะครับ เป็นหญ้าระเบิดนะครับตัดง่ายครับ ตัดหญ้า แต่ว่าก็เสียมาให้มันเต็มหลุมนะครับ เต็มหลุมเลยแหละ ทุกหลุมนะครับ ที่ว่ามันได้ตายไปนะครับ ดินหม่องนี้เป็นอุ้มน้ำนะครับนี่ปลูกพืชหยังก็ยากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีอย่างเดียวคือไผ่นะครับ มันเป็นอุ้มน้ำนะครับเนี่ยมันค่อยหม่องนี้ทีนี้มันอุ้มน้ำคักกว่าหมู่นะครับเสร็จแล้ว ปลูกพืชหยังมันก็ตายนะครับ มีอย่างเดียวคือไผ่แหละครับพี่น้อง ไผ่บงหวานนะครับ หันมาทางนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะครับกำลังโตขึ้นอีกจักหน่อยปีหน้าปีนี้ก็คุ้มถนนนะครับทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ เต็มไปด้วยต้นไม้นะครับคือเบิดนะครับ นี่เห็นไหมพี่น้อง พยุงนะครับขึ้นมาแล้ว ยางนาขึ้นมาแล้วนะครับต้นน้อยต้นใหญ่คิดว่ามันสิตายมันบ่ตายนะครับยางนาเบิ่ง เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้นซ้ำกันเบิดนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆให้เราเห็นนะครับนี่ ต้นไม้ต้นไหลเฮา พี่น้องเบิ่ง ที่แรกต้นน้อยๆกี่ลายๆนะครับเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ในช่วงหน้าฝนเนี่ยพี่น้องเบิ่ง ต้นนี้ต้นงามนะครับ งามมากนะครับ ส่วนหญ้าหวานเขาก็ปลูกแกมไว้ได้พี่น้องกันผู้ใดเลี้ยงสัตว์นะครับหรือว่าเอาไปให้ปูให้ปลาก็ได้นะครับเฮาบดโยนให้ ปูให้ปลาเฮานะครับ ก็ดีๆนะครับ นี่ แต่กอดีดีพี่น้องเบิ่งดินใหม่นะปลูกข้าวเดียวได้พี่น้อง แล้วก็ยึดหนาดินได้พร้อมนะครับดิน ยึดหนาดินนะครับ แต่ว่าขันปลูกในรอบขอบสระทั้งนั้นมันเอายากนะครับ เขาตัดยาก อันนี้เขาปลูกจังซี่เขา เอาเครื่องตัดหญ้าตัดง่ายแล้วเขาก็เอาขึ้นรถได้เลยนะครับนี่ เป็นไงพี่น้องงามแฮงนะครับ เขียวแบบธรรมชาติเลยนะครับนี่หญ้าหวานอิสราเอลนี่ เขียวแบบธรรมชาติเลย คือบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับแต่ว่าก็แตกกออย่างดีนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มตัดให้งัวแล้วนะครับเพราะมันแตกเร็วครับเราต้องเฝ้าตัดมันได้ขึ้นโคนนะครับอยู่ในป่าม่วงผม งามแฮงพุ่นนะครับเฮ็ดอึคืออยู่พุ่น ตัดให้งัวนะครับเป็นกอเป็นกอแล้วเราก็ได้ภูมิไม้ได้ใบไม้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ปลูกว่าหั่นเด้นะปลูกว่างใดๆนะครับ ปลูกแป๊บเดียวเลยนะครับมันเป็นดินก้นสระไม้นะครับ มันก็งามแล้วครับพี่น้อง เทิงก็เป็นชาแม่นะครับบ่ทันได้ฉีดฮอร์โมนจักเที่ยอยู่ จนมันสิออกดอกแล้ว ชาแม่ก็ได้ ต้องได้ฉีดยานะครับ ฉีดฮอร์โมนนะครับ ฟังโดยนี่ก็เป็นกล้วยนะครับนี่อีกจักน้อยนะครับกล้วยปีหน้าก็งามแล้วนะครับเพราะปีนี้มันสิงามช้าอยู่ครับกล้วย คือจังฟังทางพุ่นนะครับปีนี้ครับไปเบิ่งรถกล้วยเดี๋ยวผมสิพา ไล่เบิ่งกล้วยปลาอันเคาะอัน พุ่นนะครับสระลูกนั้นนะครับที่เฮาปลูกไปปีกายคือยังปลูกปีนี้สุกฟังนี่เห็นบ่ มันก็สิไปงามปีหน้าไปเบิ่งเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับมีแต่ต้นบักใหญ่ต้นบักงามนะครับฟังทางพุ่นนะครับกำลังงาม แห่งซัดขึ้นซัดขึ้นครับพี่น้อง งามแฮงครับกล้วย อันนี้ก็ปีนี้คือสิงามบ่ทันได้ปานใดดอกแต่ว่าปีหน้านะครับ คาดว่าขึ้นแท้แน่นอนนะครับ นี่เป็นบริเวณถนนนะครับกลางสวนนะครับ ตัดหญ้าตัดยูนะครับ ไปเรื่อยๆก็มีหลากหลายชนิดเลยครับ ต้นไม้ยืนต้นเฮา นี่ ปลูกให้มันเป็นอุโมงค์เลยนะครับ เป็นไปได้ไหมมันเป็นอุโมงค์แล้วเฮาก็ย่าง ใต้นี่นะครับมีไฟนะครับ ไฟกลางสวนนะครับ ไฟถนนสวนก็บ่ทันได้ติดอยู่พี่น้อง นี่ งาม พยุงนะครับพยุง ยางนา เป็นได้100ต้นนะครับ เฉพาะพืช ยืนต้นสองฝั่งถนนเนี่ยครับเป็นร้อยต้นเลยนะครับ บ่แม่นว่าผมปลูกครั้งเดียวนะครับ เนี่ยที่กว่ามันสิขึ้นมา แทบสิบ่มีต้นตายคือมันตายก่อนหน้านั้นก็ตายเป็นบางต้นเขาก็ปลูก ทดแทนกันมาเรื่อยๆนะครับต้นน้อยต้นใหญ่นะครับหมู่ใดมันยังมันก็ใหญ่ใหญ่กว่าที่ว่าเฮาสามนะครับเพราะว่าผมสามมาตลอดนะครับนี่ทั้งสองฝั่งมันถึงแบบ มีตายหน่อยนะครับ ต้นไหนตายเขาก็ปลูกใหม่นะครับพี่น้อง นี่ แล้วก็ช่วงนี้ฝนเริ่มออกเขาก็สามารถเอามาลงได้นะครับนี่ เอามาลงได้เลยนะครับ ปลูกไปปีกายนะครับนี่ จังพวกนี้เขาก็ปลูกสามปลูกหยังนะครับนี่แต่ว่าบ่ตายหรอกครับพี่น้องนี่กำลังขึ้นมาใหม่นะครับ พยุง <coughs> ปลูกฮอดพยุงนะครับแซมกันไปเลยนะครับ บ่เรียกต้นไม้นะครับ ยางนานะครับ อันนี้หมู่นี้มันติดนะครับ ถ้ามันติดทีเดียวนะ ก็คือจบเลยนะครับนี่จั่งซี้เป็นพุ่มบักใหญ่นะครับ เห็นบ่พี่น้อง ลำต้นเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งลำต้นนะครับ กำลังนะครับ พยุง ไอ้นี่ก็ประมาณ ปีน้อยๆนะครับนี่ปีน้อยๆ กำลังงามกำลังขึ้นนะครับ ว่า ธรรมชาตินะครับ ติดเบิดเลยครับพี่น้อง ติดเบิดเลย ติดหมดแล้ว มันก็มีแต่การเจริญเติบโตของเขาใช้เวลาแค่นั้นแหละครับพี่น้อง ใช้เวลาเขาก็เฮ็ดปลูกพืชอย่างอื่นไปนะครับต้นไม้ยืนต้น มันก็สิทำหน้าที่ของเขาใหญ่ไปเรื่อยนะครับ ใหญ่ไปเรื่อยนะครับสร้าง ไอ้ความชุ่มชื้นในสวนของเราไปเรื่อยๆ นะครับสร้างความเขียวขจีเราขึ้นไปเรื่อยๆต้นไม้ก็สิใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าต้นนี้ก็ ต้นไม้ใหญ่ก็บ่ทันหลายนะครับนี่เดี๋ยวเขาก็สิใหญ่ให้เราเรื่อยๆนะครับ นี่เห็นบ่ พี่น้อง นี่แหละ โซนทางนี้นะครับก็นี่แหละประมาณนี้แหละครับ ต้นยางนะครับต้นยางนา นี่ ก็ประมาณนี้ครับอันนี้ก็ปลูกสามมันบ่ครับมันตายผมเพิ่งปลูกไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับสองต้นนี่ นี่สองต้นนี้นะครับ เพิ่งปลูกลงไปนะครับ ฝั่งนี้ผมก็ปลูกสามปลูกแซมเรื่อยๆนะครับนี่ ฝั่งทางนี้นะครับ แต่ว่าก็ คิดว่ารอดอยู่ดอกครับ ฝั่งทางนี้เป็นยางนาเบิดเลยนะครับ ปลูกสามเรื่อยๆ ตัวนั้นก็เป็นนะครับเป็นหญ้าเป็นยู เป็นบักม่วง เป็นบักเขียบไปแต่ละครับพี่น้องเฮ็ดไป ผสมประสานกันไป หญ้าก็เลยเริ่มตัดผมบอกให้พี่สาวผมตัด เอาไปให้งัวนะครับมันจะได้แตกไหม หมู่นั้นคือการผลเขียวปึ๊ดอยู่พุ่นนะครับ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ปลูกในป่า บักม่วงนะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นถนนกลางสวนนะครับ ในอนาคตพี่น้องก็จะเห็นต้นไม้ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับต้นไม้ก็จะขึ้นขึ้นขึ้นต่อไปก็คุ้มถนนเลยนะครับพี่น้องเขาก็จะได้ย่าง ในร่มในเงานะครับผม ก็สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ